สือภาษาไทยคณิตวิทย์อังกฤษชีวะเวท
แล้วก็จะเขียนอยู่บนนั้นเหรอ
ใดๆใดๆใดๆแบบดื้อไง
วิชาเวสเซตนี่คือวิชาอะไร โอเคโอเค
เสร็จปุ๊บบนกระดานครับไม่ได้เขียนแค่เรื่องเดียว
ครับ
เขาเขียนหนังสือหนึ่งเล่มที่ต้องหยิบมา
อืม
ไม่ว่าวันนี้จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยวันนี้สมมติวันจันทร์ปุ๊บก็จะต้องมีคนคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของนักเรียนห้องเนี่ย
ครับ
มาถ่ายรูปบนกระดานดำ
เข้าใจ
เพื่อที่จะส่งให้ทุกคนดูว่าวันนี้ต้องเตรียมอะไรมา
อ่า
เพราะเขาบอกว่าถ้า8 โมงกริ่งดังปุ๊บแล้วใครก็ตามที่ไม่มีหนังสือที่เขียนไว้บนกระดาน
ฮะ
เฮ้ย
ตายแบบตายจริงๆ
โทษนะโรงเรียนอะไรอ่ะน่ากลัวมากเลย
แล้วสำคัญนะพอ
โทษนะไปเรียนทำไมอ่ะ
เออ
อ๋อ
ขนาด
ช่วงนั้น
เป็นกฎเป็นกฎเป็น
หยอกหยอกหยอก
เป็นกฎใช่เป็นกฎที่แบบ
กฎเออเออ
เป็นกฎ
เล่ากันมาซึ่งตอนที่แบบเรื่องดำเนินอยู่คือตอนนั้นเราก็ยังดำเนินโดยที่แบบ จริงๆอ่ะมีเพื่อนหลายคนที่หายไปเหมือนกันแต่ทุกครั้งที่
อ่า
อืม
หายไปจะโดนลบความทรงจำ
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้
คือเรื่องราวคือว่ามันมีการเขียนบนกระดานถูกต้องไหมแล้วก็จะมีการที่คนหายไป
ใช่ ใช่
ซึ่งการหายไปทุกๆครั้งที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆทุกคนจะจำไม่ได้ว่า
ไม่กลับแล้วไม่กลับแล้วไปเลยไปเลย
ไม่หมายถึงว่าพอเขากลับมาแล้วคนนี้หายไปแล้วไง
เออ
พอกลับมาปุ๊บตอนเช้าทุกคนจะแบบความทรงจำหายไป
จำคนนั้นไม่ได้ใช่ครับแบบ
เหมือนแบบ
แล้วไอ้คนที่หายไปเนี่ยจำทุกคนได้ปะ
อ่า
ไม่ก็เขาหายไปแล้วไง
คนที่หายไม่อยู่แล้ว
อุ้ยอ๋อหายไปเลยเหรอ
เขาหาย
หายไปเลย
เหมือน
เซ็งไหนอ่ะ
โลกนี้
ไม่ผมยังอยู่ผมไปรับเชิญเฉยๆ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย มันน่ากลัวกว่าเซ้งไปไหนคือโลกนี้จะไม่มีเซ้งแล้วอะ
เฮ้ยไม่ได้ดิ
โอ้
ในเรื่องไงในเรื่อง
อ่า
อ๋อไม่ได้ดิเออ
ใช่ผมไปสร้างสีสัน
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วคุณรับบทเป็น
โอเคโอเค
ใคร
ผมรับบทเป็นนักเรียนมัธยม
ดูกล้องนู้น
ไม่ต้อง
เฮ้ยเกี่ยวกับนี้เออเกี่ยวกับนี้เออ
ใช่ผมรับบท
คุณ ชื่ออะไรครับในเรื่อง
เออชื่ออะไร
ผมชื่ออะไรใช่ไหมครับผมชื่อประวิตรครับผมในเรื่องใช่ฮะในเรื่องผม
ครับผม
ประวิตร
ชื่อประวิตรเป็นเด็กหนุ่มมัธยมที่เรียกได้ว่า
โอเค
น่ารักมี energy สดใสครับผมเป็นพลังบวกให้กับทุกๆคน
อ่า
จริงเหรอ
บนโลก จริงครับจริง
อ๋อ โอเค
ใช่แล้วก็ในเรื่องอย่างที่บอกแล้วรับเชิญสร้างสีสันแล้วก็
ครับ
มีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นพี่ขนาดผมเป็นคนถ่ายทำเองผมบอกเลยว่าผมบอกเลยนะว่าผมยังแบบ
เองด้วย
บอกเลยว่า
บอกเลยว่า
ผมยังรู้สึกขนลุกเลยหรือว่าแบบ
คุณเป็นนักแสดงเป็นนักแสดงโอเค
นี่แต่ว่าตอน เออ
ขอร้อง
ลืม
โอเคครับ
ก็คือไม่ ตอนเซ้งถ่ายตอนนั้นที่เซ้งบอกว่าแบบ หลังเคสเลยนี่ตอนนั้นอ่ะใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับตอนนั้น
อ๋อที่ใส่อันนี้ปะ
ใช่
อ๋ออ๋อ
โอเค
ของเคสใช่
เออเล่า
ใช่ครับ
เออเล่าหน่อยแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังได้
เบื้องหลังในหลังกองมีอะไรบ้างตอนที่ถ่ายทำ
ตอนถ่ายทำใช่ไหมครับก็มีทีมสวัสด์ครับมีทีมผู้ช่วยมีกล้องเบื้องหลังมีไม่ได้
ครับ มีผู้ช่วยด้วย แล้วมีกำกับไหมมีผู้กำกับไหม
ว่า ครับ
อ๋อดีดีดี
ด้วยครับ
ไม่จริงๆก็คือมีด้วยความที่เป็นครั้งแรกของเราในการที่เราได้โดนการดึงสลิงครับ
ครับ ใช้สลิงครั้งแรกโอเคครับใช้สลิงครั้งแรก
ใช้สลิงครั้งแรกด้วยความที่เราแบบไม่เคยด้วยเหมือนกันความใหม่ของเรามันเลยทำให้มีอุบัติเหตุด้วยแบบความผิดพลาดของเราที่เราแบบเราอยากรีบด้วยของเราเองเหมือนกันก็เลยเกิดความผิดพลาดด้วยแต่ผมรู้สึกว่าเป็นการลองครั้งแรกที่แบบสนุกมากๆเลย
สนุกมาก
นะตรงนั้นคือแบบ joy มากอะพี่
ๆสนุกจนเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
จนตัวลอยครับตัวลอยแล้วคอเคล็ดไปเลย
ตัวลอย ไม่มันทำอีท่าไหนทำไมคอมันเกิดเข็ดขึ้นมาได้
คอเนี่ย ใช่คือจริงๆถ้าผมบอกท่าที่ทำอะทุกคนจะรู้แล้วว่าผีกระชากยังไงครับ
จริงเหรอ
อ๋อเป็นการ spoil ใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้
อ๋อจะ spoil
spoil ท่าผีดึงไม่ได้
spoil แล้วผีดึงไม่ได้
รอดึงเอ้ยไม่ใช่รอดู
รอดู
รอดูรอดูรอดู
ใช่แต่จริงๆไม่ใช่มีแค่ผมคนเดียวนะพี่
อ้าวอ้าวอ้าวปูขนาดนี้
ในสกูเทลหรือว่า
บ้าครับ
เรื่อง ใช่ไหม
อ๋อ อย่าขยับมากเดี๋ยวเบกกี้โดนไปขาเบกกี้
อ๋
อ๋อ
โอเค
อ
โอเค
ใช่จริงๆไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวที่แบบว่าได้รับโอกาสมาเล่นนะครับผมยังมีแบบว่าผมได้ยินมาว่าเขาเรียกว่าเป็นนักแสดงดาวรุ่งเลยนะ
น้องเจ็บขาน้องเจ็บขา ครับ
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆนี้อยู่ใกล้ๆนี้ ผมเคยถ่าย SOS เขาด้วยนะ
ไม่ใช่คุณแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อยังกินอะไรอยู่
ไม่ใช่คุณแล้วอย่างเงี้ย
ก็คือพี่เซนเนี่ยแหละครับผม
มา
ครับเรื่องราว
พี่เล่นด้วยแต่เดี๋ยวคือเรื่องของพี่เป็นเรื่องสุดท้ายเอาเป็นว่า
อ๋ออยู่คนละ part กันเหรอ
อยู่คนละเรื่องครับแต่จริงๆพูดไม่ได้
อ๋อ
เกือบละ
เกือบละ
อ๋อ
มีความเกี่ยวข้องกันเล็กๆในเรื่อง ใช่แต่อยากให้ดูแต่ว่าเรามีทั้งหมดนะครับ8ตอน นะครับก็คือตอนบ่ายสองเราดูกันได้8ตอนเลยซึ่งอยากให้ดูแต่ตอนแรกนะครับจนตอนสุดท้ายเพราะว่าในทั้ง8ตอนเนี่ยมีนักแสดงนำนะครับผมเรียกว่าดาวรุ่งเลยนะครับผมของวงการบันเทิงไทยเนี่ยตั้งแบบกว่า14ชีวิต กว่า14ชีวิตเลยนะครับผมเรียกได้ว่าทุกๆคนแบบโอ้แบบ ตัวเต็งเลยนะจัดเต็มเลยนะหลายเรื่องเดี๋ยวพี่จะมาอ่านเรื่องคร่าวๆให้ฟังกันนะครับผมเรื่องแรกเมื่อกี้ที่เป็นเรื่องของเซ้งนะครับผมคือเรื่อง7โมงพิศวงนะครับผมหรือว่า
พลาดไม่ได้แล้ว
7 AM นี่แหละนะครับผมส่วนเรื่องที่2เนี่ยชื่อเรื่องว่าแรงสาปแช่ง
แรงสาปแช่ง
ชื่อแล้วเป็นไง
น่ากลัวคนลุกหนังไก่เลย
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
หนังไก่
ทำไมถึงหนังไก่
ก็สภาพหนังไก่ตอนมันแบบ
ผมให้คุณรู้สึกไงพอพูดคำว่าแรงสาปแช่ง
โอ้ยรู้สึกน่ากลัวรู้สึกแบบขนลุกเลยว้าวอุ้ยขนลุกเลย
ทำยังไงครับ
นึกถึงแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ
โอเคครับ
ก็แบบสาปแช่งไงแบบลูซิโออะไรเงี้ย
อ๋อมีสาปแช่งมันต้องมีเวทมนต์ใช่ไหม
ใช่
ยังไงครับยังไง
ครับผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มีความน่ากลัวมากเลยครับเพราะว่าเราเคยได้ยินมามากมายว่า
อ่า
มีหลากหลายคนเวลาความแค้นอะไรเงี้ยพอเราสาปเนี่ย
ครับ
บางครั้งไม่ได้เกิดในชาตินี้แต่เกิดในชาติหน้า
เฮ้ย
ผมเลยแบบ
แอบ spoil ปะเนี่ยแอบ
ตายแล้ว
spoil ปะเนี่ย
แอบมาถูกแอบมาถูกแต่ว่าไม่100% ไม่100%คือผมโจทย์ผมจะเล่าแค่2เรื่องที่พวกเราเล่นละกันเราจะไม่เล่าเรื่องอื่นแต่จะให้พวกคุณลองเดากันดูว่าพรุ่งนี้ยังไงแต่เมื่อกี้เขาเล่นแล้วให้เขาเล่นหน่อย
อ่ะ
ครับเมื่อกี้
ยังไงนะฮะ
ใช่ยังไง
นะ
เล่น hurt มาก
ให้พร้อมกันให้พร้อมกัน
คุณครูคะคนนี้แย่งบทหนูค่ะ
5 6 7 8อ่ะ
เป็นเธอไม่โอนี้
จะเสกให้พี่มารักเป็น
จะทำให้
ติดลิขสิทธิ์
ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อุ่นเดี๋ยววันเกณฑ์เดี๋ยวเคลียร์กันได้ เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกัน
ไม่ติดแล้วครับผิดคีย์ รอดแล้วรอดแล้ว
ไม่เอาความจริงมาพูดเล่น
เครียดเลย
คุณชอบเพลงนี้กันใช่ไหมเดี๋ยวบอกเจ้าของเพลงให้บอกเจ้าของเพลงให้ที่อุ่นนะครับไดมอนเกนนะครับโอเค เรื่องต่อไปตอนที่3มีชื่อเรื่องว่าสวย
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ไกด์บอกแล้วว่าแบบเฮ้ยเรื่องมีแย้มันมีความน่ากลัว อันนี้ใครอยากคุณเฮงยังไง
สวยเหรอโอ้ย
หนังข่าวเรื่องสาม
นี่เขาคุยเขาเข้าใจกันสองคนนะเนี่ย
คือผมไม่มีอะไรว่า Netflix เขาดูอยู่นะครับทุกคน Netflix เขาดูอยู่
เหรอ
นะครับ
เออเป็นชื่อเรื่องที่ตั้งมาแล้ว
เนาะ
ดูแบบไม่น่าสวยเหมือนชื่อ
มันอาจจะเป็นสวยสังหารก็ได้นะใช่ไหม
ดูลึกลับอะดูน่าค้นหา
ดูน่าค้นหา
ใช่ดูเหมือนตั้งมาเพื่อให้หาว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่า
ความสวยงาม
สวยจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
หรือว่าข้างในมีความอะไรหรือเปล่า
ผีสวยจริงหรือเปล่า
เราจะเอาคำง่ายๆให้มาที่เบกกี้จะคำง่ายๆนะ
มา
เดี๋ยวพี่ถามไม่ โอเคอันนี้สวยถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
เยี่ยมเยี่ยม very good
เรื่องต่อไปดีกว่าสวยทุกคนบอกว่ามันอาจจะสวยสังหารสวยคมอาจจะมีเรื่องราวของความสวยที่พิศวงขึ้นมาได้ เรื่องต่อไปเขาชื่อว่านิทานอีสปเป็นตอนที่4
มันอาจจะไม่ใช่ศพแบบ
เอาให้ผมต่อเลยรู้สึกยังไง
เป็นไปได้เป็นไปได้
ใช่
มันอาจจะไม่ใช่ศพที่เป็นนิทานอาจจะเป็นศพที่แบบอยู่ในผ้าขาวก็ได้
ศพเป็นศพแบบ body
ศพเนี่ยที่เขาเล่นคำตอนที่เขาเขียนเป็นชื่อเนี่ยเขาใช้ศพเป็นศพที่เป็นคนตายแล้ว เป็นนิทานแล้วเป็นอีแล้วเป็นศพที่เป็นวิญญาณเป็นผี
คุ้มกับนิทานอีสป
เอเหรอ
ใช่คุณรู้หรือไม่ครับว่าผู้กำกับนิทานอีสปนะครับผมคนคนนั้นกำกับเรื่อง Grab the Series
คุณกับพี่ใจแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้เอหนูสุดยอดไปเลย
เอาจริงๆนะ
เอต้องรักแน่เลย
เอลงทุกวันเลยพวกคุณไม่เห็นบ้าง
ใช่ใช่ใช่
เห็นใช่ไหม
เห็น
เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม
เห็นอะไรเมื่อกี้
อ๋อเห็นซีรีส์
โอเค นะครับอันนี้ให้อีสปทุกคนเดาว่าเฮ้ยมาถูกทางเพราะมันมีความน่ากลัวมันต้องมีเรื่องแบบศพเกิดขึ้นมาเรื่องต่อไปดีกว่า อันนี้คำนี้ยากเดี๋ยวเบกกี้ค่อยกลับมา คุณก่อนดีกว่า คุณบิลลี่เรื่องต่อไปเขาชื่อว่าหัวครูวัยวัน
โอ้ยนี่
หัวครูที่ครอบครูถูกไหม
หรือเปล่าหรือเปล่าไม่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
แป๊บนึงลึกมาก
มันลึกเหมือนกันลึกเหมือนกัน
ห้ามอ่านเร็วด้วยนะ
<laughs>
ครู วัยวัน
ทำไมทำไม
ไม่คือภาษาไทย
ไหนลองพูดเร็วๆพูดเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่จะบอกให้ครั้งหนึงว่า Netflix Thailand ดูเราอยู่
ๆโอเคครับสวัสดีครับ
คือยังไงอะคือแบบว่า
คือ
เกี่ยวกับ
หัวของคุณครู
นาฏศิลป์ไหม
เรื่องมันคือแบบนี้
ที่ชื่อวัยวัน
เราจะไม่ spoil เยอะเราจะไม่ spoil เยอะ
ครูวัยวันแน่นอน
ครูวัยวันอ่ะไปยึดมือถือเด็กนักเรียน มาใช่ไหม ยึดก่อนที่เหตุการณ์ที่ครูจะถูกฆาตกรรมตัดโดนตัดหัว แล้วเด็กอ่ะ จะต้องทำภารกิจในการที่จะต้องไปเอามือถือคืนมาจากครูอ่ะ แต่ไม่รู้ครูตายไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้ว่ารู้หรือไม่รู้ แต่ต้องไปเอามือถือคืนมาจากครูให้ได้ มันได้เกิดการที่เห็นไหมที่
หนังไก่อะ
เออพี่ปิงปองที่พี่ปิงปองแต่งหญิงเป็นครูอ่ะ
พี่ปิงปอง
พี่ปิงปองแต่งหญิงเป็นครู
เฮ้ยเราเอาแค่นี้เราจะไม่ spoil เยอะ
โอเค
ใช่พี่ปิงปองก็คือนั่นแหละ เด็กนักเรียนสองคนจะต้องไปภารกิจเอามือถือคืนมาจากครู
เฮ้ย คนนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยรู้เรื่อง
เออ
รู้หมดทุกเรื่อง รู้หมดว่าใครกำกับ
เขียนบทและ
เขียนบท
เขียนบทและกำกับโดยเชียร์สมโภว่าไม่ใช่นะนะฮะ
ครับผม
เฮ้ยเขาไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะ
จบแล้ว
นะครับ
อ่ะประมาณนี้เรื่องประมาณนี้ประมาณนี้
ติดตามได้
ประมาณนี้
น่าสนใจน่าสนใจ
เรื่องต่อไปก็ชื่อแบบว่าน่ากลัวพอกัน สูตรลับร้านป้าจง
เฮ้ยอันนี้น่ากิน
อันนี้น่าจะหิว
ไม่เรา ผมชอบชื่อภาษาอังกฤษเขาด้วยนะเขาใช้คำว่าแบบ lunch
ร้าน
คำเดียวเลยร้าน
คำเดียวเลย
เฮ้ยใช้คำว่าน่ากลัวนะ
เคยไหมสงสัยไหมว่าร้านเนี้ยเขาปรุงยังไงวะ
ใช้อะไรวะ
มันต้องมีสูตรลับสูตรเด็ด
feel ก๋วยเตี๋ยวเนื้อคนแน่เลย
ไม่รู้ไม่รู้เราไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้
แต่จะเป็นการที่ ต้นหน
ใช่ครับคุณต้น
ต้นต้นอ่ะต้นเนี่ยจะไปแบบตามแบบหาว่า สูตรร้านเนี้ยเป็นยังไง แล้วไปเจอความลับอะไรบางอย่างของร้านประจง
ความลับก็คือผงนัว
ความลับก็คือผงชูรส
เราจะพูดมากกว่านี้แล้วจะการ spoil
โอเคเรื่องต่อไปคือ
spoil นะครับ เรื่องต่อไปชื่อว่า พรต้องสาป
เฮ้ยอันนี้น่าดู
นี่เป็นไง
เหมือนแบบขอพรลูกแก้วดราก้อนบอลอย่างนี้ป่ะ
แต่พรมันอาจจะเป็นพรอ่ะไม่รู้นะผมเดา พรมันอาจจะเป็นพรที่แบบเราขอพร ขอพรเพื่อให้ได้อะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่มันอาจจะมีคำสาปอะไรบางอย่างกับการที่แบบ เราขอพรก็ได้ ใช่ไหมเอาเบกกี้ว่าไงดีกว่า
อันนี้ใช่ไหม
พรต้องสาป
ภาษาอังกฤษก็คือ pray pray ต้องสาป
วิ
ฮะภาษาอังกฤษอะไร
ไม่คือถ้าใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้
วิช
เออใช่ใช้กับน้อง
ก็เหมือนแบบ มันต้องมีการแลกเปลี่ยนอะไรกันแบบเราขอพรอะไร
อ่า แต่นั่นเคย
something เอ้ย ไม่เคย something
แลกเปลี่ยน
bad อาจจะ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์ใช่ไหมซื้อของ
ซื้อของ
feel นั้น แต่ว่าอาจจะเป็นแบบจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันได้
แต่ว่าจะได้อาจจะได้ something bad กลับ
ใช่ใช่ใช่ bad กลับมา
โอเค
แต่ทีเนี้ยคนขอพรอะในเรื่องอ่ะ เออ
อ๋อ
เขาเป็น loser ที่เขาต้องการที่จะ มีตัวตน
เขาคืออะไรฮะ
เขาคือ loser รับบทโดยเฟียส
Fierce
Fierce ก็คือจะโดนแกล้งโดนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พี่ fierce พี่ fierce
ใช่เป็น loser ก็ต้องไปขอ
แล้วก็มากัน
แล้วจะขออะไรต้องไปรอดู
เอาไปรอดูรอติดตามกันแล้วก็มากันที่เรื่อง
ช็อต
เรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายยังไงเรื่องสุดท้าย
เรื่อง
เรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องสุดท้ายชื่อว่าเดินล่าท้าผี Walk in
เป็นแบบรายการแบบ
ล่าท้า
เอาคุณฟังแล้วคุณรู้สึกยังไงกัน
แล้วก็แบบไปเดินแบบไปล่าท้าผีตามแบบที่สถาน
เออเดินแล้วก็
มีคนบอกว่าน่ากลัวน่ากลัว
ใช่
ตามพิสูจน์แล้วผมคิดว่าถ้าไม่เจออะไรคงไม่เกิดเรื่องราว
เฮ้ย
เจอ Seng_wichai แซ่ป่า
อ๋อก็เกิดเรื่องอะไร
ไปเรื่อย
ไม่บอกเรื่องสุดท้ายด้วยเหรอ
ใช่ผมไม่ได้ไปครับพี่เซนเป็นยังไงบ้างครับ
น่าจะแบบเป็นเด็กที่ห้าวๆปะ
ไปท้าบ้าง
ในเรื่อง
อันนี้เดา
ในเรื่องจะมีเด็กสองคน ชื่อบอยกับตั้มคนหนึ่งจะท้าเป็นคนที่แบบไม่เชื่อเรื่องผีแล้วชอบท้าผี ส่วนอีกคนหนึ่งเชื่อเรื่องผีมากแล้วกลัวผีมาก
แล้วเป็นเพื่อนกันเหรอ
ผมว่าเล่นเรื่องนี้ คุณคิดว่าผมเล่นเป็นตัวไหน
เป็นคนที่
กลัวผีมาก
คนที่ชื่อ
ไม่เป็นคนที่ท้า
ท้า
อันนี้คิดว่าก
ลัวผีมาก
อันนี้คิดว่าท้าคุณที่ท้าคนนี้คุณว่าไง
ท้าท้า
ท้าแหละ
ผมว่าท้า
คุณว่าท้าแล้วคุณอ่ะ
อ่า
ท้าท้ายัง
ท้าไม่ใช่
ถ้าดูจากโปสเตอร์แล้วน่าจะแบบถือแล้วแบบมีความกล้ามีความกล้า
ก็มาดีก็มาดีใช่
แต่โปสเตอร์ผมแอบเห็นความแบบความหวาดกลัวใน
เห็นในสายตา
ไม่แน่ว่าเขาอาจจะ
แต่ไม่แน่เพราะว่าเขาเคยแบบ
หิวข้าวมันก็เลยหวาดกลัว
ที่ลุยกับผีมาแล้วรอบนี้อาจจะเป็นแบบคนกลัวผีก็ได้
เออสรุปยังไงเฉลยได้ป่ะเฉลยได้ป่ะหรือว่ายังไง
ได้เพราะว่าของผมอะผมลงวิทยาศาสตร์ไปแล้ว คือเรื่องผม Walk in School เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าอย่างที่บอกเพื่อนสองคนนี่แหละ คนหนึ่งเชื่อเรื่องวิญญาณมาก เชื่อเรื่องผีว่าแบบว่ามันมีอยู่จริงเขาเลยกลัว ส่วนอีกคนหนึ่งคือไม่เชื่อเลย ผีไม่มีอยู่จริง ผีเอาทฤษฎีวิทยาศาสตร์ทุกอย่างมาหักล้างกับคำว่าผี แล้วก็บอกว่าผีไม่มีอยู่จริง วันหนึ่งเขาก็เลยท้าตัวละครผมชื่อบอยคนท้านี่แหละ คนท้า เฉลยให้ว่าท้า ไปท้าเพื่อนที่ชื่อว่าตั้มเพื่อไปพิสูจน์ที่โรงเรียนของตัวเองว่าเรื่องผีนั้นไม่มีอยู่จริง อันนี้เขาบอกว่าเรื่องผีมีอยู่ว่าเรื่องผีเล่าว่าเรื่องผีเป็นอย่างนั้นรุ่นพี่ว่าอย่างนี้คุณครูว่าอย่างนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่จริง มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่นำเขาไปสู่ประตูนรกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าใครอยากรู้กันว่าความน่ากลัวนี้เป็นยังไงติดตามพรุ่งนี้บ่าย 2 โมงนะครับ
คือประตูนรกอยู่ในโรงเรียนเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้2 โมงเรียกได้ว่าเรา
ไปชานม
ครับ ครับ
อันนี้
โอเค
พูดถึงเรื่องผีของโรงเรียนคนอื่นไปละ แต่ละคนมี story เรื่องผีโรงเรียนตัวเองบ้างไหม
ถูกต้อง เดี๋ยววันนี้โจทย์ก็คือว่าจะให้ทุกๆคน
เล่าเรื่องผี
เล่าเรื่องผี ไม่ใช่อาจจะเป็นของตัวเองเจอก็ได้นะ หรือไม่เจอก็ได้
หรือเรื่องที่เขา
เป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่าต่อๆกันมาของโรงเรียนของเรา
โรงเรียนเลย
ของมหาวิทยาลัยเราหรือเป็นเรื่องที่เราฟังมา
เออ
แต่เราอยากได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนและมหาวิทยาลัย
ผมเคยได้ยินเรื่องผีพี่เวียอยู่ อ๋อไม่ได้
ผีพี่เวียไม่นับ
เราจะไม่เล่าถึงหนังผีเรื่องอื่นนะ
โอเค
เราจะเล่าเรื่องที่แบบมันเล่าต่อๆกันมา
บอกแล้ว
ทำไม
ทีมงานเซ็ตปะเนี่ยทีมงาน
ประตูได้ปิดประตูได้ปิดประตูมาก่อนปิดประตูปิดประตูมา
ทีมงานแกล้งเหรอคะแกล้งเหรอคะ
เอากระเป๋าให้ก่อน
ผมไม่ตกใจเลย
ปิดประตูมาก็ได้ครับปิดประตูมา
คือที่กูนิ่งไม่ใช่อะไรกูหนีไม่ได้ กูวากันดา forever เลย
เห็นป้าบอกแล้วว่าถ้าเราอยู่แล้วมันตกลงมา
ตัดทันไหม
เรา
สวัสดีค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่างนี้กลับเลย
ก็คืออะไรไพ่ดูขึ้นมาคนสุดท้ายเลย
เขาบอกว่าผมก็บอกว่าเวลาเล่าเรื่องนี้นะ เขาบอกว่าเวิร์กช็อปอยู่โรงเรียน
โอเคแล้วทำไมคุณถึงเซตมาไลฟ์กันที่ชั้น3ผมรู้แล้วเอา feel ชัดๆโอเค
มันไม่มีอะไร
เพราะฉะนั้นแล้ว
เรื่องผีใน Idol Fact เราจะไม่เล่า เพราะเราไม่มีเรื่องผี เราเป็นเรื่องของเทวดา
โอ้โห
ไม่ได้อย่าลืมว่าทุกคนที่โดนคือดื้อแล้วโดน
โอ้ยดื้อดิ
โอ้โหคือตอนนี้ยัง move on ตามมารวมไปเลย
แต่เราจะไม่เล่าว่าใครดื้อใครโดนอะไร เพราะว่าบ้านนี้ผมก็ไหว้พระตลอดเหมือนกัน
น่ารักครับ
ใช่น่ารักน่ารักมากจริงๆคนนี้น่ารักมากโอเค
เรื่องราว
เดี๋ยวจะให้เล่าเรื่องผีกันคนละหนึ่งเรื่องก่อนคนละหนึ่งเรื่องเดี๋ยวดูที่เวลาถ้าเวลาพอจะให้เล่ามากกว่าหนึ่งเรื่องได้ แต่ตอนนี้คนละหนึ่งเรื่องก่อน จะเริ่มจากใครดีใครพร้อมก่อนตอนนี้ให้เล่าก่อนได้เลย
ผมยัง
ผมก็ได้
ออกจากบ้านไม่ได้
นี่
เขามี
ผีพี่เวียใช่ใช่
ผีพี่เวียยังไงครับ
ไม่
มายังไง
ก็
เดินนะ
มาเรื่องเนี้ยที่จริงผมฟังมาจากรายการรายการหนึ่งเอ่ยชื่อได้เนาะก็
ไม่เอ่ยแล้วกัน
รายการหนึ่ง
เป็นรายการผีซึ่งรู้สึกชอบมากเป็นรายการผีญี่ปุ่น
รายการผีญี่ปุ่น
ใช่แต่เกี่ยวกับโรงเรียนเพราะว่าวันนี้เรามาทีมโรงเรียนเนาะ
มาเต็มโรงเรียน
ก็
ยังไงครับ
เรื่องนี้เกี่ยวกับอาจารย์โรงเรียนหนึ่งของญี่ปุ่น ซึ่งอาจารย์เนี่ยที่ญี่ปุ่นเขาจะมีโฮมรูมเนาะเป็นอาจารย์โฮมรูมโดยเฉพาะ ซึ่งอาจารย์โฮมรูมเนี่ยเขาจะเช็คประวัตินักเรียน
ครับ
อย่างเช่นแบบเช็คว่าเอ้ยนักเรียนคนนี้ทำอะไรอะไรยังไงแล้วก็ช่วยให้คำแนะนำปรึกษาเนาะซึ่งอาจารย์คนนี้เขาเป็นคนที่ทำงานดึก
ครับ
กลับบ้านดึกทุกวันเลย แล้ว
ดึกแค่ไหน
ดึกจนแบบพระอาทิตย์ไม่มีมืดเลยมืดเลย
โอเค
อ่า
มีพระอาทิตย์
ดึกดึกดึก
เอาโอเคต่อครับต่อ
โอเคครับก็พอเสร็จปุ๊บอาจารย์คนเนี้ยวันนั้นอ่ะเขาทำงานที่ห้องพักครูชั้นล่างซึ่ง อาจารย์ทุกคนอ่ะที่เป็นโฮมรูมเขาจะอยู่ด้วยกัน ซึ่งวันนั้นมีอยู่ประมาณ2-3 คน
แต่ว่าดึกแล้วแหละ
ใช่ดึกแล้ว แล้วก็ปกติที่ญี่ปุ่นเนี่ยก่อนกลับใช่ไหมเขาอาจารย์โฮมรูมทุกคนจะขึ้นไปเช็คห้องตัวเอง เพื่อจะแบบปิดไฟปิดผ้าม่านอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็จะมีพี่ยามเข้ามาเช็คเนาะก็นี่คือระบบของญี่ปุ่นเขาเสร็จปุ๊บ อาจารย์คนนั้นก็เห็นว่าเอ้ยดึกแล้วมืดแล้วถึงเวลากลับบ้านก่อนเราก็เดินขึ้นไปห้องตัวเองเพื่อจะไปเช็คห้องเนาะก็เดินตึ๊ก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 ขึ้นไปปุ๊บเปิดประตูก็ในพอเปิดประตูมาก็เจอห้องเรียนธรรมดา มีโต๊ะอยู่ประมาณ30โต๊ะ แล้วก็จะมีไวท์บอร์ดแล้วก็จะมีกระจก ซึ่งคล้ายๆห้องเรียนไทยนี่แหละ อาจารย์เขาก็เลยแบบ เปิดไฟแบบเต็มที่สว่างเนี่ยก็ไม่เห็นอะไรตรงโต๊ะเนาะแต่ที่เขาเห็นก็คือเขามองไปที่กระจก ในกระจกเนี่ยพอเวลาแบบเราเปิดไฟสว่าง แล้วแบบข้างนอกมืดเนาะมันจะมีแสงสะท้อนเป็นเงาสะท้อนแบบโต๊ะนักเรียนอะไรเงี้ยเขาก็มองไปเขาเห็นเงาอยู่
ครับ
เงาอยู่ มีทุกโต๊ะเลย นั่งอยู่ทุกโต๊ะเลย30เงา นั่งใช่นั่งเป็นเงาเลยนั่งอยู่ทุกโต๊ะเลย30คนอ่ะเออ30เงา แล้วก็มองไปที่โต๊ะนั่งก้มหน้าเขาก็แบบเฮ้ย หนังไก่เลี้ยวสาม ก็พอ
จังหวะเจ้าแข่ง
ยัง ก็พอเขามองเสร็จปุ๊บเขาตกใจ เงาอะไรวะเขาก็แบบรีบปิดไฟเปิดใหม่ซึ่งมองทีก็ไม่เห็นแหละเขาก็เฮ้ยเราตาฝาดหรือเปล่า เขาก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรารีบไปปิดผ้าม่านแล้วก็รีบออกดีกว่าแล้วเขาก็เดินไป ก็พยายามจะแบบดึงผ้าม่านฝั่งซ้ายฝั่งขวามันจะปิดปุ๊บ ในตาเขาอะก็มองไปกระจกอีกรอบนึง ทีเนี้ย
หันกลับไปมองอีกรอบอะนะ
ไม่คือ
ก็ยังอุตส่าห์หันกลับไปมอง
ผ้าม่านอย่างนี้กระจกตรงนี้เขาเดิน
มันก็ต้องเห็น
ใช่ยังไงเขาต้องเห็นกระจกแล้ว เขาก็มองเข้าไปในกระจกก็เหมือนแบบปิดผ้าม่านปกติเขาก็เห็นเงา เหมือนเดิมเลย แต่ทีเนี้ยเงา30คนเนี่ยหันมามองที่เขา หันมาจ้องมองที่เขาหมดเสร็จปุ๊บเขาก็แบบ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวคือแบบ ไม่รอดแล้วอ่ะคือไม่ไหวแล้วเขาก็รีบแบบปิดผ้าม่านปุ๊บแล้วก็รีบวิ่งออกประตูแล้วก็ปิดไฟแล้วก็รีบวิ่งลงมาข้างล่าง ตอนที่เขาวิ่งเนี่ยเขาเจออาจารย์คนนึงเดินสวนมาเขาบอกอาจารย์ครับอาจารย์พอดีผมเห็นเขาก็เล่าตามที่เขาเห็นเมื่อกี้ไปอาจารย์เขาบอกว่าจริงเหรออย่างนั้นเดี๋ยว เราขึ้นไปดูด้วยกันดีกว่า เราก็เดินเดินขึ้นไปดูปุ๊บ
เราดูสิยังไงผมยังอุตส่าห์ขึ้นไปดู วิ่งหนีมาขนาดนั้นมาหาอาจารย์แล้วบอกว่าอาจารย์ครับ ผมเจอผีครับ
นี่ไงบอยกับ
อาจารย์กลับไป
น่ากลัวแล้วนะอาจารย์ไอ้คนปะเนี่ย
มันมาเขาเป็นอาจารย์คู่ไงเขาก็เลยแบบเป็นผู้ใหญ่ที่แบบ
โอเค
เขาก็เลยเขาอยากรู้ว่ามีจริงหรือเปล่าเขาก็เดินขึ้นไปปุ๊บ สุดท้ายก็ไม่เห็นอยู่ดีพอไม่เห็นเสร็จปุ๊บแต่ ตรงนั้นอ่ะบนโต๊ะโต๊ะหนึ่งใน30โต๊ะ มันมี ดินสอ ที่กลิ้งอยู่บนโต๊ะค่อยๆกลิ้งมากลิ้งกลิ้งกลิ้งแล้วก็ตกพื้น
จริง
ซึ่ง จังหวะนั้นคนที่เห็นคนแรกอาจารย์คนแรก เขานึกได้ว่าภาพเงาที่เขาเห็นช่วงแรก
นี่อะไร
เมื่อกี้เสียงคึกจริง
โอ้วางนิ้ว
หลอนไปเลย
ฟิวมากช็อต feel มาก
feel แรงมาก
ต่อ
ก็พอเขานึกได้ว่าเอ้ยเขาเคยเห็นดินสอในคุ้นๆในเงาก็คือเขานึกกลับไปเขาเห็นในเงาอ่ะในเงาใน30คนมีเด็กคนนึงเงาคนนึงอ่ะ มีเหมือนดินสอปักอยู่ตรงกลางหน้าผากเลย เขาก็แบบเฮ้ยใช่เหรอวะ แล้วพอดินสอตกปุ๊บลงตรงพื้นปุ๊บเขากับอาจารย์สองคนมองหน้ากันแล้วก็แบบ ไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันต้องไปจากตรงนี้แล้วสองคนนั้นก็เลยรีบวิ่งลงมาข้างล่างอีกทีหนึ่งแล้วก็เจออาจารย์คนที่อยู่ห้องพักครู
ไปอีกรอบ
ไม่แล้ว พอวิ่งลงมาปุ๊บเขาแบบ อาจารย์ สองคนนี้กลับมาเนี่ยคนของเราอาจารย์สองคนนี้อ๋อครับพี่ผมสองคนเจอผี อ๋อห้องของอาจารย์เหรอใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับห้องของฉันนี่แหละค่ะเสร็จปุ๊บเขาก็แบบกลัวเขาก็อาจารย์ที่อยู่มาก่อนเขาบอกว่า เนี่ยเป็นที่รู้กันของอาจารย์ว่า เจอทุกคน ถ้าจะปิดห้องนี้ต้องรีบไปปิดก่อน
เฮ้ยใครเล่นอะไรอ่ะ
แล้วหนึ่งต้องรีบไปปิดก่อน
เสียงประตูเสียงประตูโอเค ต่อ
ใครเปิดอ่ะ อ๋อโอเค
ต้องรีบไปปิดก่อนไอ้ที่ตกเพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะมันเคยเกิดเหตุที่โรงเรียนนี้แล้วเกิดเหตุที่ห้องนั้นห้องเดียวไฟไหม้ห้องนั้นเดียว เด็ก30คนตายหมดเลย แล้วก็
การที่ขอแทรกได้ปะที่เขาเอาดินสอปัก
นี่กำลังจะอธิบายก็พอไฟไหม้ใช่ไหมมันจะมีเด็กคนหนึ่งวิ่งแล้วทำท่าไหนสะดุดล้ม ดินสอปักกลาง เขาก็ใช่ตอนหนีไฟไหม้เขาก็แบบอ๋อที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้นี่เองที่เขาเห็นที่เป็นเงาปักก็คือแบบอ๋อ เด็กอย่างนี้เลยก็ เริ่ม
คล้ายเป็นลูป
โอ้ my god
ใช่ใช่มีความเกี่ยวข้องกับในนี้เหมือนกันนะ ใน School Tales เราก็มีเรื่องใกล้เคียง
เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาตายไปแล้ว เขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาตายไปแล้วอุ้ยหนังไก่ยังฮะ
คือเวลาคุณเรียกว่าการขนลุกนี่คือหนังไก่
เฮ้ยมันเหมือนไก่ไง
อ๋อ
ขนลุก
คนเลย
ถ้าตั้งก็คือแบบเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบ ไม่ใช่เกิดในไทยนี่แหละ เป็นโรงเรียนที่ประเทศญี่ปุ่น
ใช่
ใช่ไหมคุณหมอหมายถึงว่าที่ญี่ปุ่นมีเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นน่ากลัวเหมือนกันนะ
น่ากลัวน่ากลัว
แต่ต้องบอกทุกคนที่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมรับฟังเราอยู่เนี่ยว่า มันเป็นวิจารณญาณในการรับชมเนาะว่าแบบเฮ้ยเรื่องเหล่านี้เราพวกเราก็ฟังมาอีกทีนะเราไม่รู้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้มันอาจจะเกิดมันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้อยากให้ทุกคนแบบมีวิจารณญาณในการรับชมกัน
ใช่
นะครับผมแต่ว่าผมเชื่อนะผมเป็นคนไม่ลบหลู่เรื่องพวกนี้ ผมรู้สึกว่าเอ้ย ไม่ธรรมดาแต่เอาจริงถ้าแบบแค่เห็น30แรกอะ
วิ่งแล้ว
วิ่งแล้ว
วิ่งแล้วเหมือนกัน
แล้วเมื่อกี้จังหวะ
ไม่ชวนด้วยไม่ชวนอาจารย์
เห็นภาพในผมเหมือนกันป้าแบบ30คนมองที่เป็นแบบ
คนลุกคนลุกเลย
แต่ถ้าเราลองคิดว่าในจังหวะเราอะผมคิดนะถ้าผมเจออะผมเป็นคนชอบสวดมนต์คาถาจักรพรรดิ
ช่วยได้
ผมเดินไปแบบจักรพรรดิสักรอบหนึ่ง
เฮ้ยผี
ก็เดินออกมารู้เรื่อง
ต้องแปลภาษา